สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ที เค Meng นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็คือเทคนิคการทำวิดีโอของเราให้เป็นแนวภาพยนตร์นะครับ แนวภาพยนตร์คืออะไรนะครับ ก็คืออ่าที่เราไปดูหนังนะครับ เวลาที่เราดูหนังเนี่ย มันจะมีแถบด้านบนด้านล่างนะครับ เป็นสีดำๆเนาะ ก็คืออันนั้นนะครับ เรียกว่าแนวอ่าการตัดต่อเป็นแนวภาพยนตร์นะครับอ่าทีนี้นะครับในโปรแกรม kinemaster นะครับ มีการทำให้เป็นแนวภาพยนตร์ง่ายๆนะครับ ก็คือการเพิ่มแถบด้านบนด้านล่าง ที่เป็นในส่วนของการสติกเกอร์นะครับ เพิ่มเข้าไป ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามันอ่ามันทำง่ายยังไงนะครับสำหรับบางคนนะครับที่เคยทำในรุ่นก่อนๆเนาะสติกเกอร์ในส่วนตรงนี้นะครับ มันจะยังไม่มีนะครับ มันจะเพิ่มเข้ามาในอ่ายุคหลังๆนะครับ ที่เป็นนำนำเอ่อทำเป็นแนวภาพยนตร์เนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำเลยว่าสติกเกอร์ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เอามาใช้ยังไงได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยครับ จิ้มที่สร้างใหม่นะครับ แล้วก็เลือก Cinema ก็ได้ครับ อย่างนี้ อ่า กดต่อไปเลยครับ ขนาดเท่าเดิมนะครับ ขนาด สิบหกต่อเก้า นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นเราเลือกพื้นหลังสีดำไปเลยครับ โอเคครับ เรามาเลือกคลิปวิดีโอของเราดีกว่านะครับ อ่า เลือก layer ครับ เลือก media หาวิดีโอของเราที่เราจะมาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนของที่ผมถ่ายไว้แล้วกันเนาะ นะครับ เอาเป็นนี่ครับ ถ่ายเรือไว้ อ่ะ เราทำการเลือกมาเลยครับ นะครับ อ่ะ ผมจะขยายพอดีกับวิดีโอนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า อ่า การที่เราทำในส่วนของ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเนี่ย อารมณ์ในการรับชมมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรากด play ดูเลยครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงคลิปวิดีโอก่อนนะครับ นี่ กด play ดูครับ เห็นไหมครับ อารมณ์ในการดูภาพมันก็จะ อ่า มันไม่ได้โฟกัสไปในส่วนของสิ่งที่เราต้องการโฟกัสให้ดูนะครับ อย่างเช่นเรือมันก็กระจาย อ่า อารมณ์ในการดูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการดูกระจายไปทางภาพเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ในส่วนของแถบบนแถบล่างลงมาล่ะ จะเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ เราให้เราเข้าที่ layer ครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของสติกเกอร์ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับ ว่าเราไปโหลดจากตรงไหนเนาะ เข้าไปที่ร้านเลยครับ ไปในส่วนของหมวดหมู่ของกรอบนะครับ กรอบนะครับ ในส่วนของ อ่ะ ผมจิ้มผิดนะครับ ในส่วนของภาพยนตร์นะครับ เราจะอยู่ประมาณช่วงข้างล่างนะครับ หาหมวดหมู่ของกรอบเนาะนะครับ อ่านี่เจอแล้วนะครับ จะอยู่ในชื่อของ Cinematic นะครับ Opening นะครับ ผมจะใช้สองตัวนะครับในการทำงาน กับในส่วนของเฟรมภาพยนตร์นะครับ เราก็ทำการโหลดมาสองตัวนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมทำการออกก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ก่อนนะครับ ใส่เฟรมภาพยนตร์นะครับ อ่า อัตราส่วนที่ผมใช้นะครับ จะเป็น สองต่อ สองจุดสามเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับ Red Y นี่ครับ อ่า มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ผมจะทำการขยับให้เท่ากับวิดีโอของเราเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะเพลย์ให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างจากเมื่อกี้อย่างไร มาดูเต็มหน้าจอเลยนะครับ การที่เราทำการใส่แถบสีดำด้านบนและด้านล่างนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้เราดึงจุดสนใจไปที่ในส่วนของที่ผมถ่ายมาเนาะนะครับ ก็อย่างเช่นที่ผมลงมานี่ก็คือดึงจุดสนใจไปที่เรือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้อ่ามันมากขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำการซูมเข้าไปอ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับซูมเข้าไปแบบนี้ก็ได้นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวกด play ดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เราดึงจุดส่วนเกินของภาพออกไปก็เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าส่วนที่ผมดึงและอารมณ์ของการดูวิดีโอจะเป็นแบบไหนครับ เห็นไหมครับ จุดสนใจก็จะไปโฟกัสที่ในส่วนของตัวเรือที่ผมถ่ายมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกอันนึงนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดฉากตัวนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนของสติกเกอร์ที่ผมให้โหลดอีกอันเนาะ Cinematic นะครับ Opening นะครับ ให้เราเข้าไปเลย อันที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของอันที่สองนะครับ อันนี้คือการเปิดฉาก เป็นการดึงจากตรงกลางนะครับ ขึ้นบนขึ้นล่างอย่างนี้นะครับ ให้เรากดมาเลยครับ ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราลองกด play ดูก็ได้นะครับ เป็นยังไง อ่า ก็จะค่อยๆเปิดขึ้นมาในคลิป เอ่อ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับเรา อ่า กำลังลืมตามามองดูเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับ การทำงานการปรับตั้งค่าต่างๆ ในส่วนของการทำเป็นอ่า cinematic นะครับ ก็คือมีแถบบนแถบล่างเนี่ย ในโปรแกรม kinemaster นะครับ ค่อนข้างทำได้ง่ายมากนะครับ ซึ่งสมัยก่อนมันยังจะไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้เนาะนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมาช่วงประมาณไหนนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งกลับมาใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันสามารถทำได้ง่ายนะครับสำหรับบางโปรแกรมที่จะทำเนาะเราต้องต้องสร้างอ่าเป็นกล่องสีดำนะครับ แถบยาวๆนะครับ เพื่อมาวางด้านบนและด้านล่างนะครับ แต่ตรงนี้นะครับในโปรแกรม kinemaster นะครับ เราสามารถโหลดสติกเกอร์มาใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ และก็ง่ายด้วยเห็นไหมครับทำได้แป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะไปปรับใช้กับในส่วนตรงไหน หรือจะจะเอ่อจะไปปรับใช้ในส่วนของทำคลิปเลยก็ไม่ผิดนักนะครับ เราสามารถใช้ได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าแนวที่เราอาจจะไปทำในส่วนของ Vlog นะครับ ไปถ่ายที่ต่างๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทำให้อ่าดึงจุดสนใจเข้าไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่เราถ่ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอที่ผมทำนะครับนี้ ก็สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับ ในการที่กำลังมองหาอ่าโปรแกรมที่เอามาทำในส่วนตรงนี้ แล้วยังหาฟังก์ชันตรงนี้ไม่เจอนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้เติมเต็มของเพื่อนๆได้ ไม่ต้องไปหาโปรแกรมอื่นๆนะครับ และสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรม kinemaster นะครับ ก็เป็นตัวช่วยในการตัดต่อในมือถือได้อย่างดีนะครับ ค่อนข้างใช้งานได้ยืดหยุ่นมาก ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีอีกเยอะแยะให้เราได้ใช้งานอยู่ที่ว่าเราเอามาประยุกต์นะครับ แต่การตัดต่อนะครับ ก็ต้องทำอย่างละเอียดนิดนึงนะครับ วิดีโอของเราก็จะออกมาดูดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเอ่อสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วยังไงก็ขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนี้ด้วยเอ่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงและกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ